ปีนไม่ได้ครับ แผ่นไฟฟ้า แผ่นไฟฟ้า ทำเป็นเปล่า ลูกพ่อชัยเป็นเปล่า ครับ ไฟ เอา ล้ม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  โอ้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  ไปลูกไปดูนู่น ดูน้ำ ไปดูน้ำครับ ไปลูก นู่นดูน้ำ เดินไป ระวัง เดินด้วย ระวังด้วย โอ้ หนูมาชมสวน หนูมาดูสวนหน่อย โอ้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  โอ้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 ระวัง โอ้ ระวังตกน้ำ ปลา ในปลาชี้ ในปลาชี้ ชี้ปลา ไหนปลา ค่อยๆเดินลูก ค่อยๆ โอ้ ว้าว อึบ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  โอ้ ไปแล้ว <laughs> ไปไหน ตกน้ำนะ ตกน้ำนะ ตกน้ำนะครับ ดูอย่างเดียว ยืนห่างๆ ว้า น้ำ ยืนห่างๆครับ เดี๋ยวหล่น อันไหนปลา ชี้ ชี้ เออ ปลา ปลา อ่ะ ออกมา เก่งมาก ออกมา เดินไป ว้าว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  ล้มนะ ล้มนะ ล้มนะครับ หมู่ <laughs> ดินมันไม่เท่ากันเลย เอา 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 ลุก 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 เก่งมาก มันรก คัน คัน อ่ะ พอแล้วลูก คัน ไปไหน ว้า มีมด ตรงนี้มีมด ไป กลับ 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 เดินกลับ เดินกลับ เก่งมาก <coughs> ต้นหญ้า ต้นหญ้า สวนของใคร สวนของน้องเทม สวนของใครยกมือขึ้นแล้ว ไหนใครเป็นเจ้าของ ว้าว อะจ๊ะ <laughs> จ๊ะ ครับ ไปดูบอ ไปเดินไป ไปที่รถ ไปลูก ไปดูบอกัน ไปเปล่า มองอะไรมองนก ไหนนกอยู่ไหน นกอยู่ไหนชี้เร็ว ไหนลูก เย็นไหมครับ เย็นสบาย ลมพัดเย็นสบาย ระวังคันนะ เดี๋ยวกลับไปต้องอาบน้ำ กลับไปอาบน้ำ ฮะ ใครกลับไปอาบน้ำ คัน โอ้ พร้อมยัง พร้อมไปยัง พร้อมไปดูบอหรือยัง ไปดูบอน้องเทม น้องเทม bye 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 ไปแล้ว พอ bye bye หนูก็ไป bye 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 สวัสดีครับ